สวัสดีครับ ผมนายอานุภาพ ราชวงศ์ครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิปกิจกรรมสันทนาการวิชามัคคุเทศก์นะครับผม ก็ไปกันเลยครับ ในวันนี้นะครับผม กิจกรรมสันทนาการแรกที่ผมจะนำเสนอนะครับนั่นก็คือการ ร้องเพลงร่วมสนุกด้วยกันนะครับผม ก็ let's go ไปกันเลยครับผม วันนี้มีเพลงให้สองเพลงนะครับที่จะมาร้อง เริ่มกันเลย
อีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันต้องใช้ชีวิตออกไป ข้ามผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น แต่คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอจะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็ใช้กดเบอร์โทรไป แต่ไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นในคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอไม่ได้แบบแต่ไม่ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแต่คงจะต้องเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น มีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอให้ฉันนั้นก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
เอาละครับผม แล้วกิจกรรมต่อมานะครับที่ผมจะพาทุกท่านทำกันนะครับก็คือ กิจกรรม เกมชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าเกมบกน้ำอากาศนะครับผม โดยวิธีเล่นเกมนี้นะครับผม ทาง ผมนะครับที่เป็นตัวพิธีกรนะครับก็จะพูดคำว่าบกน้ำอากาศบกน้ำอากาศไล่อย่างนี้ไปแล้วถ้าผมหยุด ตรงคำคำไหนเช่นผมพูดว่าบกน้ำอากาศบกน้ำผมอยู่ตรงคำว่าน้ำแล้วผมยื่นไมค์ไปให้ทาง สมาชิกท่านอื่นนะครับผมสมาชิกท่านอื่นนะครับก็จะต้องพูดชื่อ สัตว์ชนิดนั้นนะครับที่สามารถอยู่อาศัย ในน้ำได้นะครับผมอย่างเช่นพวกปลาพวกสัตว์น้ำทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าถ้าหาก ท่านพูดแค่คำว่าปลาเฉยๆนะครับปลาทุกชนิดนะครับผมที่อยู่ในน้ำท่านจะไม่สามารถที่จะ เรียกซ้ำได้อีกแล้วนะครับส่วนถ้าใครเรียกซ้ำนะครับผมก็จะต้องมาเต้นเพลงหมอลำรถแห่กันนะครับผม เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผมก็คือบกน้ำอากาศบกน้ำอากาศน้ำ ปลาครับอ่าพูดปลาไปแล้วนะครับผมต่อจากนี้ปลาทุกชนิดที่เหลือจะไม่สามารถพูดชื่อได้เลยนะครับผม เอาละครับคนต่อไปนะครับผมเอาละครับบกน้ำอากาศบกน้ำอากาศน้ำ มาน้ำครับโอเคครับรอดไปนะครับผมเอาละครับ งั้นต่อกันเลยครับผมบกน้ำอากาศบกน้ำอากาศน้ำปลาเอ่อปลาปลากัดครับไม่ได้นะครับผมปลาผิดไปแล้วนะครับ อ่าต้องไปเต้นรถเพลงรถแห่นะครับผมหนึ่งบทเพลงจัดไปเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากดู รถแห่ไปแล้วหวังว่าทุกท่านคงจะชอบกันนะครับผมเอาละครับแล้วก็ผมมีอีกหนึ่งบทเพลงนะครับผมที่จะมาบรรเลง แล้วก็นำเสนอให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับผม ชื่อเพลงนั้นคือสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม มามาลองฟังกันเลยนะครับผม สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
เลยไป
โอเคครับ
One, two, three, four.
เส้นผมมันผิวสวย ดวงตาสะท้อนแสงไฟ จะทำให้ฉันคลั่งไคล้ เพ ลงไหลในเธอ ทำได้แต่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจ จะเกิดอะไร จะชวนเธอไปที่ที่เส้นขอบฟ้า นั้นมีเพียงแสง รำไร จะเกินไปไหม อยากจะกุมมือเธอไว้แนบกาย จะไม่เร็วไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าแต่อยากจะรู้ในคืนนี้จะขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะหนักเท่าไร แต่วันสุดท้ายเราจะไปพร้อมๆกัน แต่งกายที่มีความหมาย บอกเล่าเรื่องราวมากมายแต่กลายเป็นคนสุดท้ายฝันได้กลายเป็นจริง กระซิบบอกเธอว่ารักสัญญาว่าจะไม่ทิ้งจะเป็นผู้หญิง ของฉันแค่คนเดียวที่เส้นขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสีเทาเทา จะปลดปล่อยความเหงา ให้ใจเราแนบใจกัน จะไม่เร็วไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าแต่อยากจะรู้ในคืนนี้จะขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะหนักเท่าไร แต่วันสุดท้ายจะไม่เร็วไป นะ โอ้โห อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้า จะขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะหนักเท่าไร แต่วันสุดท้าย เราจะไปพร้อมๆ กัน
โอเคครับผมสำหรับคลิปของผมก็ขอจบการนำเสนอเป็นเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ